สวัสดีเพื่อนๆครับ มา Cover Fire กันต่อนะครับกับ Event Sniper Special OPS นะครับ Day one นะ ลุย ไปครับ ยิงตัวซ้ายยิงตัวขวากันดีกว่าใส่ไม่ยั้งนะมือนะผ่านแล้ว ผ่านแล้วเหรอโอ้มีสาม mission นะครับ ไปด่านที่สองนะครับ ไปครับ เยอะนะ เฮ้ยข้างล่างเห็นกันหมดแล้วนะต้องยิงอะไรยิงโดนเหรอให้โดนผ่านไปก่อนนะครับต้องยิงโดนใช่ไหมมีคนไหมไม่มีแล้วนะผ่านด่านสองไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับต้องยิงโดนนะ ไปครับ Day วันใน mission นะครับ ด่านสามนะ ค่อนข้างยาก ลุยครับ สามสิบวิ ไปครับ ด่านสามครับ เฮ้ย เหลือใครอ่ะ ผ่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับด่านสามนะครับ เรียบร้อยครับสำหรับอีเวนต์นะครับสำหรับ Day วันนะ ด่าน Night Mission นะครับ ของ Event Sniper Special OPS นะครับ Cover Fire นะครับ ก็ติดตาม Day ทู Day ทรี ในคลิปต่อไป วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากๆ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ UTriedGamer ครับ Cover Fire ครับ วันนี้ สวัสดีครับ